จัดงานเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่มากตลอดหลายปีที่ผ่านมาสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยเมืองพัทยา-องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ล่าสุดเตรียมพร้อมส่งมอบความสุขอีกเช่นเคยสำหรับการจัดงาน PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสี่ ในธีม The Fantastic Beach โดยผู้จัดงานเตรียมเนรมิตชายหาดพัทยาเป็นสถานที่จัดงานมหกรรมความบันเทิง เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่การท่องเที่ยวเมืองพัทยา ยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวในพื้นที่สู่การท่องเที่ยวระดับโลกภายในงานเต็มอิ่มกับกิจกรรมต่างๆตลอด สาม วัน สาม คืน ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณชายหาด พร้อมโปรดักชั่นแสงสีเสียงจัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่
ครับก็เราก็มีการร่วมมือกันมานะครับในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับที่ที่มีการจัดงานพัทยาเคาท์ดาวน์นะครับแต่เป็นครั้งแรกที่มีการย้ายสถานที่การจัดงานนะครับจากแหลมบาลีไฮนะครับตอนนี้เราจะย้ายมาอยู่ที่ชายหาดพัทยานะครับซึ่งก็เวทีก็คาดจะอยู่คาดว่าจะอยู่ตรงพัทยากลางนะครับซึ่งเราคิดว่าตรงนี้ก็จะทำให้ศิลปินแล้วก็พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับรวมถึงสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากๆนะครับที่ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะออกมานะครับในการใช้กิจกรรมบนชายหาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเราเรามีกิจกรรมและมีนักดนตรีที่เป็นนักเป็นแม่เหล็กระดับประเทศอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้งานครั้งนี้เนี่ยมีความยิ่งใหญ่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับก็เราตั้งใจไว้อย่างนั้นนะครับซึ่งร่วมกับทางท่านนายกอบจทางทททแล้วก็ทางโมโนและสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็เป็นการทำงานที่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งนี้เนี่ยในนามของท้องถิ่นพัทยาเนี่ยเราจากการจัดงานนอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับมาพักโรงแรมหรือไปตามร้านอาหารต่างๆหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วเนี่ยเรายังมีซุ้มอาหารนะครับที่เปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลงทะเบียนได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายกว่าเจ็ดกว่าหกร้อยซุ้มนะครับตรงนี้ก็ถือว่านอกจากจะเป็นงานที่มาร่วมกันชมศิลปินมาร่วมกันที่จะมีความสุขร่วมกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าจะได้มา ทานอาหารอร่อยๆของของในพื้นที่พัทยาด้วยครับ
ครับก็พัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์การท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าพัทยาเคาท์ดาวน์เนี่ยมันเป็นเป็น destination ของนักท่องเที่ยว ทั้งทั้งไทยและต่างประเทศอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยในปีนี้ซึ่งเป็นการจัดบริเวณชายหาดแล้วก็ เป็นการจัดงานที่ทางโมโนเนี่ยจัดเต็มสำหรับเรื่องของศิลปินทั้งทั้งสามวันเนี่ยก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพัทยาในช่วงปีใหม่เนี่ยหลายแสนคนนะครับก็เป็นการมีเงินหมุนเวียนใน สภาพเศรษฐกิจของจังหวัดชลบุรีเป็นจำนวนมากนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คาดว่านะครับปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของเมืองพัทยาและของจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็อยากจะให้เป็นปีที่นำความสุขนะครับมาสู่พี่น้องประชาชนด้วย นะครับเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เริ่มต้นปีอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ได้มีแต่ความสำเร็จนะครับฉะนั้นเนี่ยพัทยาเคาท์ดาวน์ในปีนี้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านได้มาเที่ยวงานกันทั้งสามวันนะครับ
เราก็ให้ข้อมูลแล้วก็พร้อมที่จะเอ่อให้ความช่วยเหลือนะคะถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวต้องการข้อมูลด้านไหนโดยโดยเฉพาะเรื่องของข้อมูลด้านที่พักหรืออะไรต่างๆนะคะเราก็ร่วมกับสมาคมโรงแรมไทยนะคะมีหให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่พักว่าตรงไหนยังมีบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้ยอดจองเท่าที่ทราบมานะคะมียอดจองในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ก็ขออนุญาตพูดแทนศิลปินทุกท่านนะครับว่าทุกท่านเนี่ยทุกศิลปินเนี่ยเตรียมตัวเซอร์ไพรส์กับงานงานนี้อยู่แล้วนะครับเขาดาวพัทยา สองพันยี่สิบสี่ นะครับและตัวผมเองก็มีเพลงใหม่ล่าสุด และอาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่ร้องกับเพื่อนของผมด้วยอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่านี่จะเป็นเวทีแรกของประเทศไทยหรือเปล่าที่จะกลับมาร้องคู่กัน ศิลปินเยอะมากครับทั้ง สาม วันเลยครับแต่ละคนเขาสุดยอดเต็มที่กันทุกคนครับแล้วเขาต้องเตรียมโชว์พิเศษมาของแต่ละบุคคลอยู่แล้วครับ
ครับก็เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพัทยากันนะครับในครั้งนี้นะครับนอกจากการจัดงานเคาท์ดาวน์แล้วเนี่ยนะครับในเวลาช่วงค่ำเนี่ยระหว่างวันเนี่ยท่านยังสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้หลากหลายพื้นที่นะครับในในพัทยาและก็พื้นที่โดยรอบของเมืองพัทยาดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นหมุดหมายที่สำคัญสำหรับทุกท่านเนี่ยที่จะใช้เวลากับครอบครัวในการมาพักผ่อนในพื้นที่เมืองพัทยาเพราะว่าเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมีสถานที่ช้อปปิ้งมีร้านอาหาร ที่มีความหลากหลายอร่อยนะครับมากมายนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับครั้งนี้ก็มาร่วมกัน มีความทรงจำร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในงานพัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้ครับ